หรือยังคะ
ก็ก่อนที่จะเริ่มเข้านะคะไหนๆก็ผิดคิวอย่างที่คุณแม่บอกแล้วนะคะ ก็เบลขอพูดความในใจของเบลที่มีกับคุณแม่นะคะ คือ คุณแม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เบลมีวันนี้นะคะ แล้วก็ ห้ามร้องไห้นะจ่ายค่าแต่งหน้าแล้ว ค่ะก็เบลมีวันนี้ได้นะคะ ไม่ใช่แค่ ว่าเบลเป็นเบลในวันนี้เบลจะไม่มีวันเป็นเบลในวันนี้ได้ถ้าไม่มีคุณแม่คนนี้นะคะ คุณแม่ทำทุกอย่างเพื่อเบล ถึงกับขนาดหยุดงานทำทุกอย่างเตรียมให้เบลตอนเบลเป็นนางงามนะคะแต่ก็เป็นผู้หญิงที่ให้กำเนิดของเบลด้วยค่ะ เบลขอบคุณแล้วก็ขอโทษถ้าเคยทำให้มามีเสียใจ แล้วก็ขอบคุณที่รักเบลมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะลูกที่เป็นลูกสาวที่ดีนะคะ จริงๆหนูไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลย ไม่ว่าเรื่องอะไร แต่หนูชอบแบบว่าเถียงก่อนแล้วค่อยมากอดทีหลัง <laughs> อ่ะแล้วค่ะเชื่อว่าแม่ลูกทุกคู่คงเป็นอย่างนี้หมดนะคะ ธรรมชาติธรรมดานะคะ แต่ที่แน่ๆเชื่อว่าแม่ทุกคนรักลูกลูกทุกคนรักแม่แน่นอน และถ้าเราทำอะไรดีๆให้ลูกได้ แม่ทุกคนต้องทำแน่ไม่ใช่เพียงแค่แก้วหรอกค่ะแล้วลูกก็เหมือนกันใช่ไหมคะ วันนี้ลูกมาเพื่อขอบคุณทุกท่านที่ดีต่อลูก เพราะฉะนั้นลูกมีอะไรมามอบให้กับทุกท่านอีกคะ